หรือว่า iPhone ปี 2021 ที่จะออกไม่ใช่ iPhone 13 กันนะ แต่เป็นรุ่นนี้ iPhone 12s ดีไซน์จะเป็นยังไงจะเร็วแรงแค่ไหน คลิปนี้ละครับ ผมจะมาเล่าให้ฟัง ทำไมต้อง iPhone 12s กันล่ะ ก็ในอดีตที่ผ่านมาทาง Apple ได้เคยใช้ชื่อ S ต่อท้ายมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็น iPhone 3GS iPhone 4S iPhone 5S iPhone 6s และ iPhone XS และก็เป็นไปได้นะครับว่าปีนี้ Apple จะใช้ชื่อ iPhone 12s เพราะข้อมูลและดีไซน์มีความเป็นไปได้เลยว่าจะเหมือนกับลักษณะของ iPhone 12 ซีรีส์ที่ผ่านมาเลยทีเดียว และก็อาจจะมาพร้อมกับ Touch ID ซึ่ง Touch ID แบบใหม่เนี้ยเราเคยได้เห็นกันแล้วใน iPad Air 4 แต่สำหรับ iPhone ตัวใหม่เนี่ยผมว่าน่าจะติดตั้งไม่เหมือนกันนะ เราต้องมาดูกันอีกที สามารถใช้คู่กับ Face ID ได้ไม่น่าตัดออกอย่างแน่นอน ในเรื่องชิป CPU นะครับ น่าจะมาพร้อมกับตัวใหม่ที่แรงขึ้นกว่าเดิม จะเป็น A15 Bionic หรือเปล่านะ และหน้าจอก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่าจะได้ refresh rate สูงสุดถึง 120 Hz หรือเปล่า รวมไปถึงฟีเจอร์การใช้งานอื่นๆ ที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นโหมดการถ่ายวิดีโอระดับ 4K Night Mode หรือการซูมและอื่นๆ LiDAR Scanner ก็มานะครับ ส่วนเรื่องการชาร์จแบตทาง Apple ยังได้มีการพิจารณาถอดพอร์ต Lightning สำหรับ iPhone บางรุ่นออกไป คาดว่าน่าจะเป็น iPhone ตัวท็อปอย่างรุ่น Pro และรุ่น Pro Max นะครับ เพื่อรองรับการใช้งานแบบไร้สายเต็มรูปแบบเลยทีเดียว หลังจากปีที่ผ่านมาเนี่ยปี 2020 Apple ได้มีการเปิดตัว MagSafe ไปพร้อมกับ iPhone 12 ที่ผ่านมานี้เอง คิดว่าปีนี้เราจะได้เห็นการใช้งานอย่างเต็มตัวแน่นอน ถ้าใครสนใจ iPhone รุ่นใหม่นี้ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้ามีอัปเดตอะไรใหม่ๆ ผมจะไม่พลาดนำมาบอกทุกคนเลย หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สามารถสนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว